ฝันเห็นผี หลอนหรือเตือน มาค้นหาความหมายของความฝันนี้กันเถอะ ฝันเห็นผีในบ้าน บางครั้งอาจหมายถึงสิ่งที่ยังค้างคาอยู่ในจิตใจ หรือการตัดสินใจที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ ผีในบ้านอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงปัญหาครอบครัวที่ยังไม่คลี่คลาย หรืออารมณ์ที่ไม่สามารถระบายออกมาได้ ฝันเห็นผีที่เคยรู้จัก ฝันเห็นผีคนที่เคยรู้จัก อาจบ่งบอกถึงความรู้สึกติดค้าง หรือมีความรู้สึกไม่จบสิ้นกับคนคนนั้นในชีวิตจริง อาจเป็นการเตือนให้คุณปล่อยวางและไม่ยึดติดกับอดีต เพราะมันอาจจะเป็นอุปสรรคในการก้าวไปข้างหน้าในชีวิต ฝันเห็นผีในที่มืดหรือที่เปลี่ยว ถ้าฝันเห็นผีในที่มืดหรือที่เปลี่ยว อาจบ่งบอกถึงความกลัวที่ยังค้างอยู่ในใจของเรา บางทีอาจเป็นเรื่องที่เราไม่อยากเผชิญ หรือไม่กล้าที่จะรับมือ ฝันแบบนี้เตือนให้คุณต้องกล้าที่จะเผชิญกับความกลัว และไม่ให้มันหยุดยั้งความก้าวหน้าในชีวิต เลขนำโชคจากฝันเห็นผี เลขเด็ดจากฝันเห็นผีมักจะเป็น 389 ผีในบ้าน 13 32 89 ผีที่เคยรู้จัก 27 45 97 ผีในที่มืด 10 28 54 แล้วคุณล่ะ เคยฝันเห็นผีไหม ความหมายในฝันของคุณเป็นยังไง มาแชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดคำทำนายฝันเด็ดๆ แบบนี้